สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดู หอยเชอรี่สีทองตัวเล็กๆนะครับ ที่เราได้เพาะเอาไว้เนาะ เพราะว่าเราต้องมาคัดขนาดเขา เนี่ยดูคัดขนาดตัวแบบนี้ให้เท่าๆกันให้อยู่กระมังเดียวกัน เพราะว่าเขาจะได้แข่งกันโตนะครับ เพราะช่วงนี้ถ้าโตอีกหน่อยเนี่ยเราขุนขุนให้ดีๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาโตเราก็ เอาไปลงบ่อใหญ่ได้แล้วคัดมาออกมาจากตัวเล็กๆซะเพราะว่า ถ้าเกิดเราทิ้งไว้อะมันก็จะไม่โตอันนี้คืออีกอีกไซส์หนึ่ง เราคัดตัวใหญ่ออกไปแล้วนี่ก็เหลือตัวใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแข่งกันโตขึ้นอีกแล้วเราก็คัดอีก เพราะตอนนี้ก็เตรียมกระมังไว้หลายกระมังเพราะว่า แต่ละไซส์มันจะไม่เท่ากันวันนี้วันนี้แยกได้ แยกได้สี่กระมังใหญ่เลยนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์รอดก็สูง อันนี้เป็นผ้าที่เราใช้เช็ดกระมังเวลาล้างเราต้องใช้ผ้าเช็ดด้วยเพราะว่ามันเป็นคราบตะไคร่ ถ้าไม่ใช้ผ้าเช็ดมันก็จะดูสกปรกนะครับ นี่ก็เป็นหอยเชอรี่ที่ว่าเราเพาะไว้เนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดก็เยอะมากเลยนะ มีหลายตัวที่เดินออกไปตายนอกกระมังก็มีเพราะว่า มันอยู่กันแน่นเกินนะครับ อันนี้มีมีดินด้วยนะมีดินใส่ไปด้วยเพราะว่าตอนนั้นเพาะแหนแดงไว้นะครับ แต่ดูการเจริญเติบโตก็ไม่ต่างกันนะไม่ต่างกับที่ไม่ได้ใส่ดินนะ นี่ก็จะคัดไอ้ตัวที่มัน มันใหญ่ๆหน่อยก็จะไปใส่กระมังเมื่อสักครู่เนี้ยให้ตัวก็เท่ากันนะครับแล้วเราเอา อัดพวกอาหารเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ใหญ่แป๊บเดียวแหละนะครับ พอโตขึ้นแล้วก็ ถ้าเป็นไซส์ตัวห้าบาทสิบบาทเราก็ส่งไปไปขายได้แต่ใครก็สนใจเนาะ วันนี้ส่งไปห้าสิบกว่าตัวก็เช็คดูแล้วถึงแล้วแล้วก็ไม่มีไม่มีตายสักตัวหนึ่งครับ ส่งไปวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดตอนเที่ยงนะครับ ส่งไปที่ที่ไหนนะจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่พอเรา เราก็ต้องเอาสายยางดูด ดูดตะกอน ที่ก้นกระมังออกก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดดูดไม่ได้แล้วเราก็เปลี่ยนวิธีโดยใช้ขันเอามาตักเลยนะครับ ตักพวก พวกขี้หอยที่อยู่ก้นกระมังออกให้ให้มากที่สุด เราก็ใช้กระชอนรองแบบนี้นะครับถ้าเกิดมีตัวใหญ่ๆแล้วก็ จับโยนไปไว้ ไว้รวมกันนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นไซส์เล็กไซส์เล็กด้วยกันหมดเขาก็จะแข่งกันโตนะ การเลี้ยงหอยมันก็ สำคัญนะถ้าเกิดเราไม่คัดแยกอ่ะ ปล่อยให้อยู่รวมๆกันน่ะมันมันไม่โตเพราะว่าตัวไหนเล็กก็เล็กอยู่งั้นเนี่ยตัวไหนโตก็โตไปเรื่อยๆนะครับมันจะข่มกัน เราทำต้องใจเย็นเนี่ยถ้าเจอตัวใหญ่เราก็จับมันเลยนะครับเนี่ยตัวขนาดนี้ก็แยกมาไว้ ไว้อีกกระมังหนึ่งนะครับ พวกกระมังอะไรก็ต้องเตรียมไว้เยอะๆนะครับ ผมก็เป็นห่วงคนที่เริ่มเลี้ยงนั่นแหละ เพราะว่าเรายัง ยังใหม่บางทีเรายังมองอะไรก็ ยังมองไม่เห็นนะเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเลี้ยงมานานแล้วไม่น่าห่วงก็หรอกเพราะว่า เขาเจอปัญหาทุกวันแหละเวลาเลี้ยงอ่ะ เพราะว่าเราเดินตรวจตรวจทุกเช้าตรวจไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีเราก็เจอปัญหานู้นปัญหานี้เราก็แก้ไปนะครับ จนเราสามารถป้องกันมันได้แหละ ในเรื่องของน้ำเนี่ยสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้น้ำเสียน้ำอะไรเนี่ยเราก็ จะสูญเสียแต่ดีหน่อยพวกนี้ถ้ามันโตแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยตายง่ายหรอกอันนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาอะไรมาปิดนะกันที่เขา จะหนี นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวคราวหน้าว่าจะมาคุยเรื่องการตลาดออฟไลน์ที่มันเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ